สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมให้ราคาแพงเหรียญละ ห้าพัน บาทสูงสุดนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นเหรียญชนิดราคา สิบ บาทในสมัยรัชกาลที่ สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมเคยประกาศรับซื้อไปบ่อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ก็อยากจะได้นะครับ ก็เลยจะมาประกาศรับซื้อซ้ำอีกรอบนะครับ อยากได้มากนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆนั้นชมคลิปให้ละเอียดนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ เสียสละเวลาสักนิดนะครับ คลิปผมนั้นใช้เวลาไม่กี่นาทีเลยนะครับ ไม่ยาวนะครับ ในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อช่องของเรานะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ และก็ คิว อาร์ Code Line นะครับ ที่ผมได้ขึ้นให้ชมทางหน้าจอณตอนนี้นะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอ ก็คือทางด้านหลังของเหรียญชนิดราคา สิบ บาท ในสมัยรัชกาลที่ สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ และก็ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงินแล้วก็ด้านในเป็นสีทองเหลืองนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ยังเป็นเหรียญแบบปกติที่ยังหาง่ายอยู่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบปกติที่ยังหาง่ายนั้น ผลิตเยอะนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ และผมก็ยังไม่รับซื้อด้วยนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าแบบปกติหาง่ายยังไม่รับซื้อนะครับ แต่แบบภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ส่วนแบบที่ผมจะรับซื้อนั้นเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นเหรียญชนิดราคา สิบ บาทในสมัยรัชกาลที่ สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าเป็นแบบผลิตผิดพลาดนะครับ เป็นแบบปั๊มเขยื้อนหรือว่าปั๊มเคลื่อนนะครับ ต้องปั๊มเขยื้อนหรือว่าปั๊มเคลื่อนเยอะๆแบบนี้ด้วยนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ ชมภาพเป็นหลักเลยนะครับ หากใครมีตามนี้ถ้าสภาพของเหรียญนั้นใหม่วิ้งงดงาม สวยงามมากนะครับ ผมให้เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพของเหรียญนั้นหย่อนสวยลงมานะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของราคาเหรียญนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ หากใครมีตามนี้นะครับ ตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็ส่งรูปให้ผมดูได้นะครับ เพื่อจะประเมินราคากับทางช่องของเรานะครับ ถ้าพึงพอใจกับราคาที่ผมให้ไปมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แบบปั๊มเคลื่อนหรือว่าปั๊มเขยื้อนเยอะๆแบบนี้นะครับ